นี้เราจะมารีวิว Hot Pop Caramel พอแกะออกมา
ไม่
มันจะมีผงคาราเมล ไม่ใช่ผงคาราเป็นซองคาราเมล ไหนล่ะป๊อปคอร์นอยู่ไหน
อยู่อย่างนี้
ป๊อปคอร์นอยู่ไหน อยู่ในนั้นเหรอ
อืม
โอเคเจาะเป็นอย่างนี้ เจาะกล่องให้มันเป็นรูแล้วก็ใส่อย่างนี้นะครับ
เรียกป๊อปคอร์นกระทะร้อน
มัน อ่ะ ป๊อปคอร์นกระทะร้อนเหรอ แล้วก็ใส่เขาเรียกว่าอะไร เป็น เป็น
แอลกอฮอล์
ก้อนแอลกอฮอล์เอาไว้จุดไฟใช่ไหม
เออ
ทำบนที่นอนก็ได้เหรอ ไฟไม่ไหม้บ้านใช่ไหม
อืมทำให้ดู
อ่ะ ลองทำดู เดี๋ยวทำเป็นวิดีโอยาวก็ได้ เดี๋ยวแกะทีละอย่าง เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ทำง่ายมากเลย ทำบนที่นอนก็ได้นะ หวังว่าไฟคงจะไม่ไหม้ที่นอน
มัน มันต้อง
มีไม้ขีดให้ด้วย
คุณตะมุตะมิด้วยนะ
มีไม้ขีดให้ด้วย อ่า จุดไฟแล้ว อ่า รู้สึกเหม็นกลิ่นไหม้นะ
อ๋ออันนั้นน้ำคาราเมลข้างล่าง
ใส่คาราเมลหรือยัง
ใส่ที่ล้าง
มันจะฟองอ้วนขึ้นเรื่อยๆมันเริ่มฟองอยู่ข้างในแล้วมันจะป๊อปแปะป๊อปแปะอยู่
อ่า ตอนนี้เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอให้ป๊อป มันจะมีอะไรพองอยู่ข้างในด้วยนะ แต่เราต้องจี่มันอีกนานไหม อุ๊ย นี่ไงเริ่มแล้ว
เดี๋ยวมันอ้วนขึ้นแล้ว แอร์ห้องตัวเองก็ยิ่งไม่เย็นมาดังไฟใส่ห้อง
อุ๊ย มันแตกเปาะด้วย ข้างในมันแตกเปาะแล้ว
ทำกี่รอบแล้วเนี่ย
เออเธอเธอยืนบังสิยืนบังลมแอร์สิ
นั่งบัง
ลงไปแตกเปาะเปาะเปาะอุ๊ยนี่ไงนี่ไง
เห็นไหมพอนั่งบังเสร็จปุ๊บมันโดนหมด
มันเริ่มแตกออกมาเยอะแล้ว อุ๊ย หอม หอม หอมเนย
มันอร่อยด้วยนะ
อุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย
นี่ไง นี่ไง มันแตกออกเยอะแล้ว
พลาสติกที่โดนไฟได้ยังโหดอ่ะ
ดูสิ โอ้โห เฮ้ย มีอะไรวะ อุ๊ย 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 เอ้ย เนี่ยมันน่ารักมากเลยนะ มัน มันพองเป็นกลมๆเลย
มันมีตัวซอนลอนสแลนด้วยแหละ
งั้นเราก็แกะออกนะฮะ แต่ว่าต้องระวังหน่อยว่ามันร้อนมากๆเลยนะฮะ อุ๊ย ข้างใน โอ้โห หอมเนยมาก
อุ๊ย
ดูสิมันร้อนมากเลย
ร้อน
จากนั้นมันจะมี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็น เป็นซองคาราเมล เราจะเอาคาราเมลมา มาราด
อันเนี้ย
เออ
อันเนี้ย
เออ
อันเนี้ย
เอ้ย ออกมาแล้ว จากนั้นก็เอาซองคาราเมลมาราดเนี่ยไหนซองคาราเมล เอาราดราดราดเร็วๆราดราดอยากเห็น อันนี้คือเสร็จแล้วแค่ราดเสร็จก็กินได้เลยใช่ไหม
อืม
กินเลย ไม่ได้ก็กินได้
อืม แล้วก็บีบซองคาราเมลใส่เข้าไป ไหนเป็นยังไง โอ้โห น่ากินสุดๆไปเลย
แทนที่สีเฮดหูหน่อยๆอะไรทั่วๆเลย
ขันเขียวนั่นแล้ว
โอ้กินโคตรแรงเลย
ไม่รู้แหละ แต่ยังไงก็ต้องเป็นคนชิมคนแรก
เร็วๆแม่รอกะเพราอยู่
เออ เออ รู้แล้ว
กินก่อนมันอร่อยอยู่
ไหน เอาชิมคนแรก ชิมคนแรก ชิมคนแรก คนแรก คนแรก
อืม
อื้อหือ อืม ต้องชิมต้องชิม
มาเก็บ
อืม
มาเก็บ มาไปกิน
มันต้องคลุก
อืม อร่อย อื
มันก็หวานจากข้างบน
ม อร่อย อืม